ค่ะวันนี้มาพบกับพี่กันตรีอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเตรียมดินในการปลูกผักนะคะ ดินที่ผสมก็จะมีผสมแกลบนะคะ แกลบขาวนะคะ เพื่อให้มันร่วนซุยนะคะ แกลบขาวแล้วก็จะมีใบไผ่ผสมมีใบไม้นะคะ แล้วเราก็จะปลูกผักนะเพื่อนๆนะคะ นี่เราผสมดินอย่างนี้ ถ้าเป็นหลุมนะคะ อันนี้หลุมนี้เราจะปลูกกระหล่ำเนาะเพื่อนๆ หลุมนี้นะคะ หลุมนี้ปลูกกระหล่ำนะคะ ทุกหลุมเราจะใช้แกลบขาวผสมลงไปนะคะ แกลบขาวก็จะมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ เพื่อนๆ ลองมาดูแกลบขาวนะคะ แกลบตามโรงสีนะคะ เอามาผสมดินได้เลยนะคะ สูตรนี้นะ การผสมดินปลูกผักนะคะ ก็จะประมาณนี้ ทุกอย่างนะคะ บ้านนี้ใช้แกลบ ใครมีแกลบดำใช้แกลบดำ ใครมีแกลบขาวใช้แกลบขาวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ การผสมดินสำหรับปลูกผักนะคะ อันนี้เราจะปลูกกระหล่ำนะเพื่อนๆเนาะ เป็นหลุมๆนะ เดี๋ยวเราจะปลูกกระหล่ำเตรียมดินไว้นะคะ มีทั้งเป็นหลุมแล้วก็เป็นแปลง ก่อนจะปลูกเราก็รดน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ รดน้ำให้เปียกก่อนเนาะ รดน้ำให้เปียกแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยปลูกนะคะ รดน้ำในแปลงของเราก่อนนะคะ เราถึงปลูก เตรียมดินสำหรับปลูกผักนะคะ นี่เราปลูกแล้วนะคะ ดินต้องเป็นดินร่วนซุยนะคะ ถ้าดินเหนียวไม่ดีนะคะเพื่อนๆเนาะ